สวัสดีค่ะ แม่ควรเพิ่งสิกินข้าวแล้วเนาะค่ะข้าวเช้าเนาะค่ะ ข้าวเช้าเที่ยงเนาะค่ะ เมื่อวานคนหลายเนาะค่ะแม่ควรขายของบ่ได้ลงหัดคลิป น้องโมแฮเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเลยค่ะ พระอาจารย์เพิ่นก็ มายืนเฝ้าน้องโมแฮเนาะค่ะ
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง เนาะ
ค่ะอาจารย์
รู้ได้โชคใหญ่บ่เนาะ
สุกไงอาจารย์สุกไง ได้เลขสองงวดแล้วได้อาจารย์ตามอายุโมแฮเลย
บ่
งวดนี้จะเก้าเก้านะคะ โมแฮจะเก้า จะเก้าปีเก้าเดือนนะคะ
เนี่ย
แมนค่ะ ซื้อเหรียญซื้อน้องแพนเค้กค่ะ
คือจริงโมแฮ
ซื้อจริงนำบัตรประชาชนน้องโมแฮค่ะ
โอ้
พังช่องเพิ่นกับช่องพังโมแฮช่อง YouTube
มีมีผู้เบิ่งบ่ไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์สดลง YouTube ค่ะ
มีผู้เบิ่งบ่
ฮะ
ใน YouTube
มีค่ะแม่แม่คนเดิม <laughs> ค่ะแม่แม่
มีผู้ติดตามจักคนล่ะใน YouTube
บ่ค่อยได้ไลฟ์จักเที่ยเดะค่ะ กำลังมาไลฟ์ใหม่ได้ วังสองอาทิตย์นี่ค่ะอาจารย์
อืม
เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดโรงสร้างแล้วบ่ได้ไลฟ์จักเที่ยค่ะ
อืม
ก็เลยว่าสิเฮ็ดโรงสร้างอยู่ข้างนอกอีกก็เลยมาไลฟ์นี่ล่ะค่ะ
เห็นตัวนี้ คิดว่าหยังมื้อนี่
ครับไม่ว่าหมู่เล่นได้ว่าไม่ว่าไม่
บ่ มันได้กิน
เบิ่งอาจารย์
ไม่แล้วเห็นกันบ่ได้
มักหยอกมักหยอกเด้อค่ะผ้าเหลืองอาจารย์ระวังเด้อค่ะ เพิ่นสิดึงถกเลย <laughs>
เพื่อนเล่นเห็นมัน
เพิ่นเคยไปพักอยู่วัดหนึ่งค่ะ ตีมวยกัน
เนาะ
ค่ะ ตีไปตีมา <laughs> ญาติพาสบงกันก็สร้างกับพระ เออนะ มักค่ะมักหยอกแห้งเด้อค่ะโมแฮ
โมแฮ
บางเทียปอดไปปอดมาบีบฮอดมือคนเล่น <laughs> พังโมแฮสาวน้อยร้อยลีลา
ชื่อจริงชื่อว่าโม ชื่อจริงโมแฮชื่อเล่นแพนเค้ก
ดูนะคะ
ชื่อจริงโมแฮชื่อเล่นแพนแพนเค้ก
มื้อนี้มาพักวัดนำอาจารย์เนาะค่ะ อาจารย์ใจดีเนาะค่ะ
มาพักวัดป่าธรรมเวก
ใช่ค่ะ
บ่เคยมีสร้างมาจักเทื่อ
วัดป่าธรรมวิเวกหนองบัวลำพูอาจารย์เพิ่นไล่สั่งนะคะ เบิ่งเด้อค่ะ สถานที่เพิ่นสิสร้าง อันนี้สิเฮ็ดพญานาคบ่ค่ะอาจารย์
แม่นแม่น
นี่ด้านนี้อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดพญานาคเนาะค่ะ อันพุ่นเพิ่นก็สิเฮ็ด เพิ่นสร้างไว้หลายเนาะค่ะ ด้านพุ่นถมใหม่บ่ค่ะอาจารย์ด้านพุ่นอ๋อค่ะ
เรื่องผมไป
ด้านนี้ก็จะเป็นศาลาเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นสร้างบ่ทันแล้วเนาะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นศาลานะคะ หลังเบลือ ค่ะ เพิ่นสั่งบ่ทันแล้วนะคะ อาจารย์เพิ่นมาบูรณะใหม่เนาะค่ะ เพิ่นมาบูรณะเป็นวัดล่างเนาะค่ะ แต่เก่าแต่ก่อนค่ะ อาจารย์มาบูรณะนะคะ
เขาก็กินได้บ่บาดปาก
เอาไปหักอันไม้ไผ่อาจารย์มากินนี่ล่ะ
บ่บ่บาดปาก
บ่ค่ะอาจารย์ เบิ่งเนาะค่ะ
คนกินบ่ได้เด้อ
หักไม้ไผ่อาจารย์มากินเด่นเซ้ยเนาะค่ะ ทีมงานสาวน้อยโมแฮดูนะคะ กินข้าวยังไม่อิ่ม บรรยากาศดีดีเลยค่ะ วัดป่าเพิ่น วัดเพิ่นกำลังบูรณะใหม่เนาะค่ะเนาะเป็นวัดล่างเนาะค่ะ
เดี๋ยว เป็นช้างที่ขี้ตามช้างงูนี่
ดูนะคะ
ห้าสิบ มันเรื่องอะไรยังไงขี่ช้าง
เอาไปใส่ต้นกล้วยอาจารย์มันจะงาม ต้นไม้แม่นค่ะ ต้นบักม่วงต้นหยัง
ใส่ต้นทุเรียนเนาะ บ่ว่าเอาไปใส่ต้นกล้วยครับ
อืม หักไม้ไผ่อาจารย์เลยล่ะ พอควรเพิ่นกำลังตัดหญ้านะคะน้องโมแฮ ขอต้นกล้วยอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ อาจารย์ใจดีนะคะ ดูนะคะ
สร้างเขาเจ้าบ่สร้างวัด สร้างโยมบน
แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องโมแฮในเด้อค่ะ เด้อ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเราพบกันใหม่เนาะค่ะเนาะ